หอประชุมสระบุรีวณิชากร โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์ชั้นที่ สาม หอประชุมสระบุรีวณิชากร ธนพิพัฒน์วิทูชุรีโชติประธานชมรมผู้ปกครอง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระราชชิระมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดมงคลชัยพัฒนา ประธานคณะสงฆ์เกียรติจากร้อยตำรวจตรีสิงห์คำคำยอดนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติพร้อมคณะอดีตผู้อำนวยการคณะกรรมการของโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคของนักเรียนร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา มีด็อกเตอร์จีรวรรณวงเหลืองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี พร้อมคณะคณะทำงานที่ทอดผ้าป่าการศึกษา โดยมีด็อกเตอร์ชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์มนตรีเทพศิรินทร์ประธานคณะกรรมการฝ่ายคฤหัสถ์คณะกรรมการได้รับเกียรติจากคุณวนิดาสิริพัฒนกุล คุณธีรพันธ์คงเสรี คุณชุติมาสิริพัฒนกุลประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทบุรีวณิชากรกรุ๊ปคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะผู้บริหาร คณะครูผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาพร้อมใจกันจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้น เพื่อสมทบทุนในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และจัดสร้างห้องเรียนที่มีความพร้อมเทคโนโลยีเอื้อต่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ พร้อมเสริมทักษะแห่งอนาคตแก่เยาวชน ซึ่งมีส่วนร่วมร่วมใจกันสร้างบุญอันยิ่งใหญ่พร้อมทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้สถานศึกษามีความก้าวหน้าและพัฒนาเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป